กราบสวัสดีท่านสุภาพบุรุษท่านสุภาพสตรีทุกคนที่กำลังชอบชมเกมของผมอยู่คือ Fallout นั่นเองนะฮะอย่างนี้หลังจากที่ผมหายห่างเหินกันไปนานเกือบอาทิตย์นะซึ่งอาทิตย์ก่อนผมก็ได้อัพคลิปเพื่อมีกิจกรรมที่โรงเรียนซึ่งผมไม่สามารถอัพคลิปได้เองมาวันนี้กลับมากับ Fallout สำหรับ คนที่รอ Terraria อยู่ก็รอต่อไปฮะช่วงนี้ไม่รู้จะ cast เรียนกับ Terraria นะ <laughs> อ่ะมามาอยู่กับ Fallout กันเนี่ยหลังจากผมได้เกมมาผมก็เล่นจบไปละในเรื่องของ Brotherhood of Steel นะฮะซึ่งจะมา cast ให้ดูในอนาคตก็แน่นอน ตอนนี้จะมาเล่าเกี่ยวกับพวก Fusion Core กัน trick ในห้า trick ในการใช้ Fusion Core มีอะไรบ้างเฮ้ไปรับชมกันเลยเป็นไงบ้าง อันดับแรกอย่าวิ่งถ้าไม่จำเป็น เข้าใจนะหนูๆทั้งหลาย ข้อที่หนึ่งเวลาท่านใช้ Fusion Core อยู่ใน Power Armor ท่านพยายามอย่าวิ่งถ้าไม่จำเป็นจริง เพราะว่าเราตอนวิ่งนั้นเวลาทำไอ้ทำให้ Fusion Core นั้นลดเร็วขึ้นกว่าเดิม ดูจากขีดด้านล่างเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะมันจะลดเร็วขึ้นนะ ดูฮะ มันจะลดเร็วขึ้นมากมายเลยนะอย่าวิ่งถ้าไม่จำเป็นนะนะฮะอย่าวิ่งถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะฮะอย่าวิ่งเลยถ้าไม่จำเป็น เพราะมันสามารถแดก Fusion Core ท่านได้เร็วแบบเร็วมหามหาตะไลนะฮะซึ่งตามนั้นแหละฮะนะดูมันจะลดอ่ะดูมันลดมันจะเคลื่อนที่และเร็วมากนะ เป็นไม่ได้อย่าอย่าวิ่งถ้าไม่จำเป็นนะแค่ไปดูท้ายที่สองกันเลยว่าเป็นไงบ้างอันที่สองเมื่อท่านมาถึงเมื่อท่านออกมาจาก Vault หนึ่งหนึ่งหนึ่งซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นเกมมาจากเราโดนแช่แข็งมาเกือบสองร้อยกว่าปีสองร้อยสิบกว่าปีอย่างที่คอนบทได้กล่าวไว้นะ เลยที่เราโดนแช่แข็งมาแล้วก็ออกมาจาก Vault ฉลาดที่นี่ก็มาเจอคนที่คอนคอร์ดแล้วได้เขาว่าเมื่อตัวแรกมานั่นเองซึ่งมันมี Fusion Core ให้เราแค่อันเดียวนะฮะซึ่งเราขั้นที่มาตอนแรกเนี่ยท่านวิ่งมาตรงนี้นี่ Robotic Disposal Ground นะฮะโอเค ท่านก็เจอ Sentry Bot อยู่ตรงนี้นะฮะซึ่งผมไม่มีเพราะว่าผมได้ทำการเก็บไปเรียบร้อยนะฮะและในนี้ก็มี Fusion Core อยู่อันหนึ่งนะฮะ แล้วก็มี
Careful.
military นะฮะ
These military bots have a mean temper when you
อะไร เออมันจะมี
government property.
มีตัวหนึ่งนะฮะตอนนี้แม็กครีดี้เขาไอ้นี่ว่ากันหน่อยเพราะว่าผมระเบิดไปแล้วแหละท่านมาถึงนี้ปุ๊บใช่จะเจอ Sentry Bot อยู่ตรงนี้ ท่านก็ต้องเดินเข้ามาตามนี้มา ขึ้นไปตรงนี้ เปิดประตู แล้วก็เจอ terminal ตรงนี้นะฮะ ใน terminal ก็จะมี มันจะมีไอ้นี่อยู่ อ่า ผมเก็บไปไหนวะ มันอยู่ในนี้ซึ่งมันชื่อว่า Sentry Bot Mark สี่มั้งจะไม่ผิด อืม อยู่ไหนวะ Sentry Bot Sentry Bot อืม อยู่ไหนวะ นี่นี่นี่ไอ้เจ้านี่ เออ นี่ไงมันจะมีค่า Combat Sentry Photo นะซึ่งสุดท้ายก็นี่ เป็นพวก Sentry Bot ไว้นั่นเอง ว่ามีอะไรมั่งท่านก็หยิบ Sentry Bot มาเว้ยทีนี้ก็ Self Destruction นะฮะหรือหลายคนถ้าไม่จำเป็นก็ Self Defense นะฮะ โปรโตคอลแล้วก็ให้มันไป patrol ตรงไหนก็ว่าไปนั่นเองนะฮะ ทีนี้พอท่านระเบิดตัวเองมันเสร็จ พอพ่อท่านเลยพอท่านระเบิดให้มันระเบิดตัวเองเสร็จเนี่ยมันก็จะได้เราจะได้ Fusion Core มาสองอันนั่นเองนะซึ่งเยอะมากมายนะฮะ Fusion Core สองอันเนี่ยเยอะมากนะแค่ไปดูเลยทริปต่อไปโอเคเจอกันใหม่บ๊ายบายเจอกันใหม่บ๊ายบายทำหาโอ้ ทิปที่สามเมื่อท่านเจอเมื่อท่านจะเอา Fusion Core ถึงละเอ่อถึงจะจากตรงชาร์จเท่าไหร่ว่าไปอาจจะสี่แปดจะเก้าแล้ววันไปราคาไม่เท่ากันสองร้อยนะ มึงจะมันจะเท่าไหร่ก็จะเท่ากันสองร้อยนะขึ้นอยู่กับ charisma เองถ้าเราไปซื้อเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันเต็มสุดคือหกร้อยหกร้อยกว่าบาทนะหกร้อยหกร้อย cap หกร้อยเจ็ดสิบ cap มันเองขึ้นอยู่กับ charisma อีกนะนะถ้า charisma เรามากอันจะลดให้เราสักนิดหนึ่งไม่ให้ก็ได้นะซึ่ง เอ็น พี ซี เกมนี้มันค่อนข้างขี้งกนะหรืออีกอย่างท่านจะไปแบบ ขึ้นไปยาของกลุ่ม Brotherhood นั่นเองนะขึ้นไปยากลุ่ม Brotherhood ไล่ เขาหาพวก Fusion Core ให้มันจะมีอยู่ตามตามนั้นแหละพวกฐานของเขามันจะมีให้พวกอยู่พวก Fusion Core เนี่ยเต็มไปหมดเลยเพราะว่างั้นมันแบบ สิ่ง power armor นะคือแบบใช้ power armor ไปไหนก็ต้องมี power armor นะโอเค บางครั้งว่าท่านเดินๆอยู่แล้วท่านเจอพวก super mutant หรืออะไรก็ที่เป็น super mutant suicidal นะฮะหาก่อนมีไหม มันจะไม่มีหรือเปล่า ถ้ามีจะมาเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไหนวะ กูอยู่นี่เว้ย เอออยู่ไหนวะ เดี๋ยวให้มันกลายเป็นแบบไอ้นี่ เอ้ย นั่นไงนี่ไงนี่ไงมาแล้วนี่ไงอันนี้ไงฮะเนี่ย Fusion Super Mutant Suicider นะฮะถ้าเราฆ่ามันเนี่ยแล้วมันให้มันระเบิด กูจะฆ่าไอ้นี่เว้ย เฮ้ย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 ไอ้เหี้ยมันโค อย่ามันระเบิดต่อหน้านะเว้ย เออให้มันตายอย่างนี้นะพอมันตายปุ๊บใช่ป่ะเดี๋ยวขอเคลียร์กับ Mutant Hound ก่อนอืม ปิ้ว แค่หลังจากมันตายนะบางครั้งมันจะถ้าเราตายมันจะ drop mini nuke นี่ไง mini nuke ซึ่งถ้ามันตายบางครั้งเนี่ยแล้วมันระเบิดคือระเบิดแล้วตายนะฮะ มันจะมีไอ้นี่ให้เขาเรียกว่าอะไรอะ nuclear material ซึ่งท่านสามารถเอานำไป craft fusion core ของท่านเองได้นะฮะ นี่ไงฮะ Brotherhood มาช่วยโอ้ฟิน ซึ่งไม่เกี่ยวเลยนะกับ fusion core นะเก็บพวกนี้ก่อนนะ แค่ไปดูที่ต่อไปแล้วเป็นไงนั่นเองนะฮะ <laughs> ที่เป็นอย่างสำหรับการตามหา power armor หรือ fusion core เองผมยิงกันเสียงดังไงวะ อีกอย่างหนึ่งก็คือการมาฆ่า Sentry Bot นั่นเองครับ Sentry Bot ส่วนทุกตัวเนี่ยจะ drop fusion core อย่างน้อยอ่ะสองอันนะฮะไม่ก็พวกที่ใส่ power armor เป็น raider ที่ใส่ power armor หรืออะไรก็ตามหรือท่านเข้ากับ Institute แล้วท่านจะกระทืบพวก อะไรอ่ะกระทืบพวก Brotherhood ท่านก็กระทืบแม่งทุกตัวนะแล้วก็ขโมย fusion core มันเลยนะ อืมซึ่งผมจะกำลังขึ้นไปที่สันติภาพคอร์ดซึ่งมันจะมี fusion core ให้ผมหรือเปล่ายังไม่รู้นะเพราะว่าทุกครั้งที่เรามาที่ fusion ไอสันติภาพเขาเนี่ยขอนั่นเองมี Sentry Bot แล้วก็ Assaultron ด้านบนนั่นเองนะซึ่งผมก็พามานั่นเองซึ่งผมจะคิด list ไว้ทั้งหมดว่าศัตรูพวกไหนที่มัน drop drop fusion core มั่งนั่นเองนะ และอีกอย่างเวลาให้ companion เนี่ยโอ้ยกระตุก กระตุกโอ้ยกระตุกให้ companion เนี่ยใส่ fusion core นะมันจะ มันไม่ต้องไม่ต้องให้มันใส่ fusion core ก็ได้นะเอาจริงๆนะฮะโอเค อะไรเนี่ยที่หกศูนย์เนาะ ไม่เข้าไม่ได้อะ ติมาตรงนี้มันต้องเปิดไม่ใช่เหรอวะ อืม แปลกดีฮะ เออกระตุกเอ้ยไม่ใช่กระตุกแม่งไอ้นี่นี่ว่ะ ถ้าปกติแล้วเข้ามาจะมีอ่า Sentry Bot กับ Assaultron สองตัวโผล่มานั่นเองนะซึ่งก็ฆ่าไอซอไอ Sentry Bot ซะมันจะมีไอ้นี่มาให้เขาเรียกว่าอะไรวะ Fusion Core ให้มาสองอันแค่ก็ขอจบคลิปตัวนี้ฝากกดไลค์และ subscribe เนาะแต่กับคลิปแรกของ Fallout นี่อาจจะพูดไม่ค่อยดีหน่อยเพราะว่าเพิ่งเล่นได้ไม่นานแล้วก็พอมีความรู้ให้มาแล้วให้ทุกคนฟังกันเองนะก็จบไปแล้วกับไฟล์คลิปแรกใครอยากรู้อะไรก็ว่ากันต่อไปนะจะเป็น location ในการหา power armor หรือหาปืนต่างๆเอออีกอย่างถ้าเป็นปืนต่างๆเนี่ยผมจะบอกวิธีหาด้วยนะฮะว่าปืนอะไรอย่างเงี้ยหาจากไหนว่ามันจะเป็นแบบปืน unique กับเพิ่มโบนัสอะไรเงี้ย ฮะแล้วก็ location ของ power armor ทั้งหมดนะโอเคก็ขอจบขอจบคลิปเท่านี้นะฝากกดไลค์ subscribe เนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย